สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหญิงย้อยพาแซ่บ channel เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ นี่เลย ตื่นมาก็จะพามากิน มาม่า ใส่ผักปัง ผักปัง เหมือนผักหรือผักลื่นนะคะ เป็นหม้อๆเลยนะคะ ก็กลับต่างจังหวัดเพิ่งมานะคะ แล้วก็จะมีเอาผักมาด้วย นี่ค่ะ โทษนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ มีผักมะระสะเดา ผักใบผงชูรส ผักปังมะระ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ อันนี้คือผักเป็นผักพื้นบ้านบ้านๆเลยนะคะ แถวนี้น่าจะไม่มีเนาะ แถวหัวหินน่าจะไม่มีนะคะ มีอาจจะมีแต่ว่าเราเราเหมือนเป็นผักหายากอะ แล้วเราเป็นคนกินผักพื้นบ้านนะคะเนาะ นะคะ มาชิมน้ำเลย ใส่พริกแดงๆ แล้วก็ยอดผักปัง เนี่ยค่ะ กินอะไรก็ได้ง่ายๆ กินก็อิ่มเหมือนกันเนาะอืม มาจ้า หนึ่งหม้อ มาเด้อไม่เอาบองปะโอนโมโหสงอมาม่าอยู่คนเดียวกินอะไรก็ได้นะ มาม่าก็อิ่ม นี่ค่ะอืมอร่อยผักปังที่ลูกเขาจะเป็นสีแดงๆค่ะ แดงๆม่วงๆที่แบบเมื่อก่อนชอบมาบีบ บีบใส่น้ำทำเป็นสีเลือดๆอะค่ะเนาะ ลื่นๆ บางที่เรียกผักลื่น บางที่เรียกผักปังที่เมื่อก่อนเด็ก สมัยเด็กก่อน เป็นเด็กๆเนาะ จะเอามาแบบบีบใส่น้ำทำเป็นเลือด แทนเลือด แถวนี้พวกแตงถั่วอะไรเงี้ยหาเก็บได้ง่ายเนาะ ผักบุ้งก็ ผักบุ้งจากสวนนะคะ มะระ ปลูกเอง แล้วก็ยอดมะระ ต้นแบบต้นผักผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผักปังก็ผักเกิดอยู่ที่ตามสวนเนาะ ผักปลอดสารพิษค่ะ บางคนอาจจะกินไม่เป็นนะ กินผักแบบเบสิกเบสิกได้พวก ผักบุ้งแตงกวาอะไรเงี้ยแต่ว่า หญิงเองกินเป็นหมดทุกอย่างนะ ทุกชนิดผักทุกชนิดนะคะ เมื่อก่อนไม่ค่อยกินผักนะ กินเป็นเพราะว่า มีแรงบันดาลใจจากการทำช่อง YouTube นะคะ เมื่อก่อนดู ช่องของคุณ ยายนีสวีเดน ที่มีลูกชื่อน้องหนูนานะ ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ติดตามเพจตลอด หลังจากนั้นคือ ดูการกินผักกินอะไรแล้วก็กินตามเขามาตลอด แล้วก็กินเป็นหมดทุกอย่างนะ ผักอะไรก็กินได้หมดผสมผสานกันได้หมดเงี้ย มิกกันได้อะ บางคนต้มมาม่าก็จะใส่ ผักบุ้งคะน้ากวางตุ้งอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ใส่เลย แต่นี่สามารถใส่ได้ทุกชนิดผัก ให้แค่มีผักอะไรก็ได้ กินได้หมด ต่างจังหวัดฝนตก ทั้งวัน บางทีทั้งคืน ดีนะเมื่อคืน บอกว่าจะกลับฝนแบบ ตก พอถึงเวลาจะกลับจริงๆแล้วบอกว่าขอให้ฝนหยุดตกก่อนนะอะไรเงี้ย ลูกหลานเดินทางกลับเออหยุดหยุดหยุด ไม่ตก ตกเยอะเกิน ตกจนน้ำท่วม ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนทำนาแล้ว บางคนยังไม่ทำเนาะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ลวกกินกับน้ำพริก ปลาร้าหรือน้ำพริกอะไรก็ได้ ลวกก็อร่อย กินได้หมด กินได้หลายอย่าง อยู่ต่างจังหวัด หลายคนเขาก็ไม่กินนะ ผัก ไม่รู้จะเอามาทำไม ผัก หาซื้อที่นี่ก็ได้ บอกไม่ ผักบางอย่างอ่ะ เราเก็บตามริมรั้วไม่ได้ มันไม่รู้ปลอดสารพิษ ไม่สารพิษ ไม่รู้ใครไปฉี่ใส่ ไม่ฉี่ใส่เนาะ เราก็ไม่กล้ากิน แต่อันนี้เก็บโดยที่ ที่สวนตัวเองนะ สวนตัวเองด้วย ของป้าด้วยอย่างเงี้ย เก็บจากสวนที่ไม่ได้ฉีดยาอะไรเงี้ย ปลอดสารพิษ ฝนตกใส่ คนกินเขาก็กินแบบสนิทใจนะ แต่ไม่ซื้อที่นี่ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน บางทีบาง ตลาดก็ไม่มีนะ ผักจำพวกนี้ บางคนกินไม่เป็นนะ มันจะลื่นๆอย่างเงี้ย ลื่นเหมือนกระเจี๊ยบอะ ไปนั่งซดน้ำหมดแล้วค่ะ เหลือแต่น้ำกับผัก ไม่กี่ยอด ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกิน ต้มมาม่าใส่ผักปังนะคะ ผักพื้นบ้านนะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มากดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่าจะทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย